มะนาวต้นนี้ดกมากครับ ดูสิครับ เป็นพุ่มเป็นพวงลูกใหญ่ผิวเนียนสวยแบบนี้ บ้านใครยัง มีมะนาวแล้ว แต่ยังไม่ติดดอกไม่ออกผล ลองหันมาใช้วิธีนี้ดูสิ อันนี้ต้นเดียวนะครับผมพ่อเพลินเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยเคล็ดลับง่ายๆของใช้ในครัวเรือนของเรานี่ครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวให้ติดดอก ออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ ผิวเนียน โตไว เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ใครอยากมีมะนาวกินตลอดทั้งปีทำแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวครับ มะนาวไม่ติดดอก มะนาวไม่ออกผล ลูกไม่ใหญ่ไม่โต ไม่เป็นพุ่ม ไม่เป็นพวง ทำยังไงครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับง่ายๆของใช้ ในครัวเรือนของเรานี่ครับ สามารถทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกใหญ่ ผลดก เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะนำไป บำรุงให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้ครับ อย่างแรก ก็จะมี กาแฟหนึ่งซองครับ ในกาแฟก็จะมี ไนโตรเจนสูง ซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบ สำคัญของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่สองก็จะมีนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่สาม โมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ ในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไว แข็งแรง ติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ไล่แมลงกำจัดแมลง ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ หนึ่งแก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ ในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไปสองฝานะครับ อย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นั่นคือนี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ หนึ่งช้อน แบบนี้ครับ หนึ่งช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือ สิบสี่ วันต่อหนึ่งครั้ง ฉีดช่วงเช้า รับรองครับคุณผู้ชมครับ มะนาวของคุณผู้ชมก็จะติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ ทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับผม